สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะพิมพ์ใจสิไป อ่ากันทรลมค่ะ ไปงานชาญชัยใบหอมหรือว่า อ่าชาญชัยโปรดักชั่นค่ะ ตอนนี้พิมพ์ใจก็อยู่ที่อ่าปากทางบ้านหนองย่างหนองบรรทานซึ่งเป็นทางเข้าบ้านของพิมพ์ใจค่ะ เดี๋ยวตามพิมพ์ใจมาค่ะ
ละเพียง
พิมพ์ใจสิพาเที่ยวมาเนี่ย
ใจลำมาขอสอน อายอย่าบนให้สงสาร และฝากผลงานของพิมพ์ใจให้ซอยเชียร์กันแม่ และฟังพิมพ์ใจลำแก่อาจารย์ดาวเป็นคน
สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะ ตอนนี้พิมพ์ใจว่าสิไปงานอ่าของชาญชัย อ่าใบหอมหรือว่าชาญชัยโปรดักชั่นค่ะ พอดีผ่านมาจากอ่า อำเภอ ยางชุมน้อยค่ะ ผ่านสิไปกันทรารมย์มาเห็นร้านกาแฟอยู่ขวามือค่ะ โอ้ไอเดียสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ ก็แค่ว่า ต้นคันฟอยค่ะ คันฟอยที่เอาใบออกแล้ว แล้วก็มาย้อมสีนะคะ เอามาประดับประดาแบบนี้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวตามพิมพ์ใจมากค่ะ พิมพ์ใจสิพาไปเที่ยวข้างในค่ะ
พิมพ์ใจคนเก่าอ่อนแฟนช่วยกันส่งเสริมให้ดังเหมือนเดิมอย่าปล่อยลอยแพยามตก อาปากฟันแห้งลิ้นแดงคอยเยื่อดังนก ช่วยตอนฉันดวงตกพิมพ์ใจไม่ลืมบุญคุณ หมอลำบ้านป่าเกิดมาเพื่อรับใช้แฟนใต้เหนือสุดแดนท่านเคยให้ความอบอุ่น ให้ขัดหลังเก่าให้เป็นเพชรงามละมุนชุดไม่ช่วยสนับสนุน ช่วยคำจุนให้ดังทุกกลอน พิมพ์ขออ่อนให้แขนละมาเชียคือดำดังเก่าสิบอยู่นางที่ยกใส่เก่าขอคมเหนียววอนหนีจากคอนมาเพิ่งความเย็นเป็นหมอลำผู้เดียวจนแขนแฟนเพลงนั้นบ่นำสู่อยู่ซอยไม่หวังเรียบร้อยไปหาสอนอยู่นาเมตตาน้องแน่สู่ผ่านเมตตาน้องแน่สู่ผ่านเงียบไปด้านขอรังอีกทีขอให้ละแฟนละจงปานีขอให้ละแฟนละจงปานีดำปีนี้อายอย่าขี้เหือคาย อย่าพายเหือเว้นเห็นดำอายาทับคอหอมถ้าเหือไอหลอกหอมกลางวังยังได้เสิกซอยอย่าเฝ้าพักใจเห็นพิมพ์นั้นดำค่อยลอยไม่เอ็นดูข้าน้อยต้องไปไทยหน้าตามเดิม คนบ่เจอบ่จบบ่งามใจนั่นเขาของซอยประคองประคับแน่อายขออ่อนเหนียวแฟนสองตาแม่นมาเบิ่งยังดีขอฟรีฟรีบ่ห่วงบ่ปวดส่วนเมียซื้อไปฟังเบิ่งแหน่พิใจล่องแก่เต็มมวนมวนหลายอย่างเป่านายเด้อหมอลำหน้าเก่าช่วยขัดเก่าให้เป็นละเพชรเพชรใหม่ ซอยขาดจนใส ให้เงา มอง กุหลาบแดง กำลังยุ่ง กำลังจวมที่ฝากอุ่นที่ฝากอุ่น และสามดอกของพ่อคุณจำได้ดีเมื่อนั้นแต่วันที่สิบสี่แรม ก่อนฝากขอหอมแก้ม ก่อนฝากขอหอมแก้มตามใจพี่บ่ขาดคือ และยังกลางคืนนั่งเที่ยวดมมือ อยู่ว่าเศร้า เด้อคุณ พี่ วันวาเลนไทน์สองเราฝากกัน น้องยังจำมาได้ดีเสมอ สิบสี่กุมภา ต้องเราพบเจอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบให้ฉัน ยื่นมือจับสั่นสายตาเศร้าซึม ดอกหนึ่งดอกสองให้น้องไม่ลืม ดอกสามหยิบปลื้มไม่มีวัน คลาย ไก่วันที่สิบสี่กุมภานางจำได้คักคนที่หักดอกไม้มาให้ซื้อสมเบิ่งแล้วกลมมองที่แสนอายเบิ่งแล้วกลมมองที่แสนอายใช้เอาหัวหนุนตากผากพิงอิงแก้มแนมตาเจ้านั้นนั้นยิ่งลอตัวอีนางคิดพ่อวันนั้นก็เศร้าหักเขาละไม่มีวันจางกุหลาบฝากนางวันรักวาเลนไทน์สามดอกฝากน้องก่อนง่ายสามดอกฝากน้องก่อนง่ายน้องยังจำได้ถึงวันต้มตรอมยอมรับเป็นทาสรักเขาเป็นทาสรักเขาเลยมาไม่เว้น มีใหม่เขาไม่มองเห็นมีใหม่เขาไม่มองเห็นคงรักเราเล่นให้มีมน ทิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป เขามีคนใหม่วิมานต้องพัง กุหลาบแดงดอกสามขอเจ้าจงฟัง เจ้าของเขาช่างน้องเต็มอุรา สัญญาน้องเลยมีสู้ไหมสัญญาน้องเลยมีสู้ไหมว่าเล่นไทยหมอไก่มาแล้วบ่เห็นปีนี้เว้นไอ้บ่มามองปีนี้เว้นไอ้บ่มามองเขาว่ามีใจสองแม่นบ่นอคนโกแม่นบ่นอคนโกคนโกนอคนโกคนโกนอคนโก
เต็มที่นะคะ ขอบคุณแฟนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กับพิมพ์ใจ ตามพิมพ์ใจมาค่ะ